มงคลข้อที่เจ็ดพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าพาหุสัจจัญจาแปลว่าความเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตได้อธิบายมงคลข้อนี้ไว้อย่างลึกซึ้งและละเอียดถี่ถ้วนในงานเขียนต่างๆของท่านท่านอธิบายว่าพหุสูตรไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือเยอะหรือฟังเทศเยอะๆแล้วจำได้แต่เป็นการเรียนรู้ที่ครบวงจรประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญดังนี้สุตตะคือการสดับฟังรวมถึงการอ่านการศึกษาหาความรู้เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้หมายถึงการเปิดใจรับข้อมูลความรู้และคำสั่งสอนต่างๆอย่างตั้งใจไม่ปิดกั้นทาตะคือการทรงจำข้อมูลที่ได้สดับฟังมาให้แม่นยำไม่หลงลืมเพื่อให้สามารถนำมาทบทวนหรือใช้งานได้เมื่อจำเป็นวะจะสาปริจิตาคือการท่องบ่นสาธยายทบทวนอยู่เสมอเป็นการตอกย้ำความรู้ให้ฝังแน่นในใจและสมองการหมั่นทบทวนจะช่วยให้เข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นและสามารถนำไปใช้ได้คล่องแคล่วมะนะสานุเปกขิตาคือการใคร่ครวญด้วยใจพินิจพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่ใช่แค่จำได้แต่ต้องคิดตามทำความเข้าใจตีความและเชื่อมโยงความรู้ต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อให้เห็นเหตุผลความสัมพันธ์และความจริงทิฏฐิยาสุปฏิวิทาคือการแทงตลอดด้วยทิฏฐิหมายถึงการเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของความรู้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงความรู้นั้นจะต้องกลายเป็นปัญญาที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้และเห็นผลจากการปฏิบัติตามความสำคัญของพหุสูตรในมุมมองของท่านหลวงพ่อเน้นย้ำว่าพหุสูตรเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาปัญญาและชีวิตที่ดีเพราะเป็นแหล่งข้อมูลสู่ปัญญาความรู้ที่ได้มาจากการเป็นพหุสูตรเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างปัญญาการรู้มากทำให้มีข้อมูลเพียงพอที่จะนำมาคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ช่วยให้แยกแยะผิดถูกผู้เป็นพหุสูตรย่อมมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆทำให้สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตความรู้ที่ได้มาจะช่วยให้สามารถแก้ปัญหาตัดสินใจและดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมมีเหตุผลและมีประสิทธิภาพนำไปสู่การพัฒนาตนเองการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทำให้บุคคลไม่หยุดนิ่งมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอทั้งในด้านความรู้ความคิดและคุณธรรมเป็นรากฐานของการเผยแผ่และรักษาพระศาสนาผู้ที่เป็นพหุสูตรย่อมมีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมอย่างลึกซึ้งสามารถนำไปสั่งสอนผู้อื่นได้ถูกต้องและช่วยธำรงรักษาพระศาสนาให้คงอยู่ต่อไปท่านยังได้ให้ข้อคิดว่าการเป็นพหุสูตรนั้นไม่ใช่เพียงแค่การสะสมข้อมูลหรือความรู้เพื่อโอ้อวดแต่ต้องเป็นการเรียนรู้ที่นำไปสู่การขัดเกลากิเลสและการหลุดพ้นอย่างแท้จริงหากเรียนรู้มากแต่ไม่นำมาพิจารณาไม่นำมาปฏิบัติก็อาจกลายเป็นแค่ผู้รู้มากแต่ไม่ปฏิบัติซึ่งไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรโดยสรุปแล้วมงคลข้อนี้คือการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทั้งการรับรู้การจดจำการทบทวนการใคร่ครวญและการเข้าใจอย่างถ่องแท้เพื่อให้ความรู้นั้นกลายเป็นปัญญาที่แท้จริงนำไปสู่การพัฒนาตนเองและชีวิตที่ดีงาม